เรื่องการซื้อลอตเตอรี่ผ่านเพจหรือผ่านออนไลน์ เสร็จแล้วก็ไม่ได้รับลอตเตอรี่หรือว่าไม่ได้รับเงิน ก็เป็นเรื่องที่ถ้าจะเป็นภาษาทั่วๆไปเขาบอกว่าไม่รู้จักจบไม่รู้จักสิ้น ระหว่างคนซื้อกับคนขาย กรณีคุณสมเกียรติที่จังหวัดอุทัยธานีก็เช่นเดียวกันนะไปแจ้งความที่อุทัยธานี คือไปซื้อลอตเตอรี่ จากเพจออนไลน์เพจหนึ่ง เสร็จแล้วปรากฏว่าก็มีการบอกเลขบอกหวยบอกลอตเตอรี่กันหมดแล้วถูกต้องทุกอย่าง นะครับตกลงโอเคในไลน์กันหมดแล้ว เสร็จแล้วคนขายก็บอกว่าจะจัดส่งลอตเตอรี่ให้ นะคนซื้อก็รออยู่แต่มีเงื่อนไขบอกว่าเอาละจะส่งลอตเตอรี่ไปให้แล้วก็เก็บเงินปลายทาง ปรากฏว่าถ้าลอตเตอรี่มันไม่ถูกมันไม่ค่อยมีปัญหาแต่คราวนี้คุณสมเกียรติถูกลอตเตอรี่30 ล้าน โอ้โหนะครับเป็นบุญชนิดที่เรียกว่ามหาศาลถูก30 ล้าน เสร็จแล้วนะครับพอมาดูเอ้าพอตรวจถูกลอตเตอรี่ คนที่ขายลอตเตอรี่หรือเพจขายลอตเตอรี่ก็ยังไม่ยอมส่งลอตเตอรี่ให้ก็มีการทวงถามกัน ประเด็นในทางกฎหมายเกิดขึ้นทันทีว่าเอ้าในเมื่อมีการซื้อลอตเตอรี่เรียบร้อยแล้ว เสร็จแล้วปรากฏว่า คนขายก็ยังไม่ส่งลอตเตอรี่ให้ ลอตเตอรี่นั้นจะเป็นของใคร อันนี้เป็นข้อกฎหมายเลยนะครับ นะความจริงเรื่องนี้ไม่ใช่เรื่องที่มันสลับซับซ้อนอะไร นะเป็นเรื่องปกติธรรมดาธรรมดาตามกฎหมายว่าด้วยการซื้อขาย กฎหมายเนี่ยนะครับเรื่องการซื้อขายเขาบอกว่าอันว่าซื้อขายนั้น คือสัญญาซึ่งบุคคลคนหนึ่ง เรียกว่าคนขายหรือผู้ขาย โอนกรรมสิทธิ์แห่งทรัพย์สินให้แก่บุคคลอีกฝ่ายหนึ่งเขาเรียกว่าผู้ซื้อ และผู้ซื้อตกลงว่าจะใช้ราคาทรัพย์สินนั้นให้กับผู้ขาย กฎหมายเขียนกันง่ายๆครับ นะเรื่องคุณสมเกียรติถามว่าลอตเตอรี่เป็นของใครอันนี้เป็นความเห็นทางกฎหมายของผมเองนะครับ ผมบอกได้เลยว่าลอตเตอรี่ต้องเป็นของผู้ซื้อครับ <laughs> อ่ะทำไมถึงเป็นอย่างนั้นล่ะ ก็เมื่อมีเขาตกลงซื้อลอตเตอรี่ใบนี้แล้ว รู้หมายเลขรู้ลอตเตอรี่หมดแล้ว นะเพียงมีเงื่อนไขว่าให้มาเก็บเงินปลายทางการเก็บเงินนั้นเป็นเรื่องของการบริการ และที่เก็บเงินปลายทางก็เนื่องจากว่า ผู้ขายต้องการให้ผู้ซื้อเชื่อมั่นว่าสามารถได้ลอตเตอรี่อย่างแน่นอนจึงมีการเก็บเงินปลายทาง ถามว่า กรรมสิทธิ์ในลอตเตอรี่หรือว่าเจ้าของลอตเตอรี่จริงๆแล้วเมื่อมีการตกลงซื้อขายกันมันก็เป็นของคนซื้อครับ นะคราวนี้ปรากฏว่าเมื่อไม่ส่ง อาจจะทำยังไงล่ะ แน่นอนก็งานนี้ต้องมีการฟ้องร้องศาลต้องชี้ขาด นะครับคือคนขายเนี่ยนะ จะมาอาศัยส้มหล่น นะคือหมายความว่าการที่ตัวเองไม่สามารถส่งลอตเตอรี่ให้เขาได้ภายในกำหนด และมาอ้างส้มหล่นว่าพอลอตเตอรี่บอกเอ้ยเมื่อคุณไม่ได้จ่ายตังค์ลอตเตอรี่ก็ยังเป็นของผมอ้างเหตุนี้ผมว่ามันไม่ได้ สิทธิ์ของผู้ขายคืออะไรรู้ไหมสิทธิ์ของผู้ขายคือมีสิทธิ์ที่จะได้รับเงินค่าลอตเตอรี่ครับ รายคุณสมเกียรติบอกว่า720 บาทสิทธิ์คนขายมีเพียงได้720 บาท ถ้าส่งลอตเตอรี่เขาแล้วเขาไม่จ่าย720 บาทนั่นแหละสิทธิ์ของคุณในการเรียกร้อง แต่คุณจะมาอาศัยส้มหล่น ว่าโอ้งานนี้ไปส่งส้มหล่นสบายแล้ว30 ล้านเป็นของฉันไม่รู้นะครับ ในแง่มุมกฎหมายผมเนี่ยนะผมมีความเห็นว่างานนี้นะครับ เป็นของผู้ซื้อ นะถามว่าเอาอะไรจะฟ้องยังไงอ่ะ ก็จะไปยากอะไรก็ฟ้องเรียกลอตเตอรี่นะครับ ใช่ไหมเมื่อเราตกลงซื้อขายลอตเตอรี่แล้วเขาไม่ยอมส่งลอตเตอรี่ให้เราเราก็ฟ้องเรียกลอตเตอรี่ส่งมอบให้เรา แล้วเราก็มีหน้าที่ในการชำระเงินค่าลอตเตอรี่ แต่ถ้าสมมติว่า ฟ้องเรียกลอตเตอรี่แล้วเขาไม่สามารถส่งมอบลอตเตอรี่ได้เพราะเขาไปขึ้นเงินแล้ว หรือเขาไปทำอย่างใดอย่างหนึ่งเราก็ถ้าส่งมอบลอตเตอรี่ไม่ได้ก็ขอให้ชดใช้เงิน30 ล้านบาทก็ว่ากันไป งานนี้ไม่ใช่งานที่สลับซับซ้อนอะไรนะครับเป็นงานที่ไม่มีความยุ่งยากในทางกฎหมายเลยนะเพราะฉะนั้นเนี่ยแม่นะครับถ้าปล่อยให้เจ้าของเพจอาศัยส้มหล่นแบบนี้แล้ว หลักประกันของผู้ซื้อจะอยู่ตรงไหนล่ะครับหลักการคุ้มครองผู้บริโภคก็ไม่ผ่านแล้ว ถูกไหมฮะ ครับ มาตราหนึ่งกฎหมายก็บอกว่าการที่คู่กรณีฝ่ายหนึ่งให้คำมั่นไว้ก่อน ว่าจะซื้อจะขายนั้น จะมีผลเป็นการซื้อขายก็ต่อเมื่อนะอีกฝ่ายหนึ่งได้บอกกล่าวความจำนงว่าจะทำการซื้อขายนั้น ให้สำเร็จตลอดไป นะและคำบอกกล่าวเชื่อว่านั้นไปถึงบุคคลผู้ให้คำมั่นแล้วอันนี้ก็ยิ่งชัดเข้าไปอีก คือคุณสมเกียรติเนี่ยเขายืนยันแล้วเขาซื้อแน่นอน ใบนี้เลขนี้ คนขายก็รับปากแน่นอนว่าโอเคผมขายให้แต่ว่าจะจัดส่งให้สตังค์ไม่เป็นไรค่อยไปเก็บปลายทาง คือเมื่อได้ลอตเตอรี่ก็ค่อยจ่ายเงิน อันนี้ก็ยิ่งชัดเข้าไปอีกว่า เขาตกลงซื้อแล้ว เพียงแต่ว่าระเบียบหรือขั้นตอนการจ่ายเงินนั้นเป็นเรื่องของคนขาย นะหน้าที่คือคุณส่งมอบลอตเตอรี่ ถามว่าเอาส่งช้าแล้วจะทำยังไงถ้าอย่างนั้นถ้าเกิดวันหลังไม่ถูกลอตเตอรี่คุณจะจ่ายไหมอันนั้นอีกเรื่องหนึ่งเลยครับ สมมุติว่าไปส่งมอบลอตเตอรี่เขาภายหลัง นะแล้วเขาไม่จ่ายตังค์เขาบอกว่าเอ้าคุณส่งมาช้าอันนี้เป็นสิทธิ์อีกสิทธิ์หนึ่งต่างหากเลยนะ เพราะตกสัญญามันซื้อขายมันเกิดขึ้นไปแล้วส่งช้าหรือส่ง ทีหลัง หรือส่งก่อนไม่เกี่ยวกัน นะครับเมื่อซื้อเลขนี้คุณไม่ได้ในการจ่ายลอตเตอรี่เพราะลอตเตอรี่ไม่เหมือนกับการซื้อขวานมาฟันไม้นะครับ <laughs> ซื้อขวานฟันไม้ขวานยี่ห้อนี้ต้องมาซื้อภายในเวลานี้ มันจึงจะฟันไม้ได้ปรากฏว่าขวานมาส่งต้นไม้มันถูกฟันไปเรียบร้อยแล้ว อันนั้นเป็นเหตุอีกเหตุหนึ่ง แต่ลอตเตอรี่เป็นคนละแบบกัน เอาละครับ วันนี้ก็เป็นการให้ความรู้ให้ความเห็นในทางกฎหมายเรื่องการซื้อขายนะครับ โดยเฉพาะเรื่องลอตเตอรี่ นะฮะก็คนเป็นเพจขายออนไลน์ อย่าไปเบี้ยวเขาเลยครับ อย่าไปอาศัยส้มหล่นเพื่ออาศัยความรวย เอาน่ารวยจากการขายก็เหลือเฟือแล้ว สิทธิ์ที่ได้เขาควรจะได้ต้องให้เขานะครับ เอาละก็เป็นการให้ความรู้ทางกฎหมายครับ ขอบคุณครับ ผมจำนงค์ ไชยมงคลไปแล้วครับ สวัสดีครับ